สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมเบสกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเจาะลึกระบบรูนกันบ้าง แต่ว่าผมขอพูดนิดนึงว่าเจาะระบบรูนตรงนี้จะไม่พูดถึงความสามารถของรูนนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปอ่านเอาเอง หากตรงไหนไม่เข้าใจนะครับ สามารถพิมพ์ถามใต้คลิปนี้ได้ อ่า อันนี้ก็คือหน้าตาของรูนเกม League of Legends นะครับ เกมเราเนี่ยจะมีรูนเนี่ยทั้งหมด ห้า สีแล้วก็ ห้า สไตล์เลย รูนตัวแรกเนี่ยเราจะเรียกว่า Precision รูนนี้จะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายแบบต่อเนื่อง รูนตัวที่สองเนี่ยคือรูน Domination เป็นรูนที่สร้างความเสียหายแบบฉับพลัน อ่า รูนตัวสีน้ำเงินนะครับ รูนตัวที่สาม Sorcery รูนตัวนี้เนี่ยจะเป็นรูนที่เน้นไปทางด้านการเลี้ยงทรัพยากรนะครับ แล้วก็การสร้างความเสียหายด้วย skill เป็นหลัก รูนตัวที่สี่คือ Resolve จะเกี่ยวกับความถึกของตัวละครผู้เล่น แล้วก็รูนตัวสุดท้ายคือ Inspiration รูนนี้จะเป็นรูนที่สร้างแรงบันดาลใจในการเล่นก็คือ คุณอยากเล่นอะไรแหกๆอะรูนนี้ตอบโจทย์แน่นอน เห็นนะครับว่าสี่รูนก่อนอันนี้เป็นรูนที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็บ่งบอกได้ว่ารูนแต่ละรูนเนี่ยมีหน้าที่อะไร แต่ว่ารูนตัวนี้เป็นรูนที่แปลกนะครับ แล้วก็ Keystone สามารถตรงนี้ความสามารถไม่เหมือนกันเลยเว้ย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันไม่เหมือนกันยังไง ก่อนอื่นเรามาพูดถึงระบบส่วนอื่นกันก่อนละกันนะครับ โอเค เกม lol เนี่ยจะมีระบบเพิ่มความสามารถของตัวละครเนี่ยแค่รูนนะ ไม่มี Mastery นะครับ จริงๆเราจะเรียกตรงนี้ว่า Mastery ก็ได้ จะเรียกว่ารูนก็ได้แล้วแต่ผู้เล่นละกัน อืม แล้วแต่ศรัทธานะครับ แล้วมันก็จะมีทั้งหมด สาม ส่วนใหญ่ๆ เห็นนะครับว่าฝั่งซ้ายเนี่ยคือรูนหลักของเรานะครับ ซึ่งรูนหลักเนี่ยจะมี สี่ แถว แล้วก็จะมีคำว่า Keystone Keystone เนี่ยคือรูนใหญ่ของแต่ละสีเห็นปะฝั่งขวาก็คือรูนรองนะครับ สังเกตได้ว่าไม่มี Keystone ให้เลือก แล้วก็จะเลือกได้แค่สีที่เราไม่ได้เลือกเอาไว้ในรูนหลักนะครับ เช่นรูนหลักเนี่ยเราเลือกสีเหลืองเอาไว้เนี่ย รูนรองก็จะไม่มีสีเหลืองให้เลือกแล้ว อ่า ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็รูนสุดท้ายคือรูน stat รูนตรงนี้จะมีหน้าตาเหมือนกันทุกครั้งนะครับ ก็คือไม่ว่าจะกดสีอะไรมาเนี่ย มันก็จะเป็น Adaptive Force ตีเร็ว เร่ง skill Adaptive Force เกราะต้านเวท เลือด เกราะต้านเวท ประมาณนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ทุกอัน แล้วก็รูนฝั่งล่างนะครับ อันนี้คือรูนรองของแต่ละสี หน้าตาก็จะน่ารักเลยนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรดี <laughs> โอเค แต่ละแถวเนี่ยเราก็จะเลือกได้แค่รูนเดียวเท่านั้นนะครับ เห็นปะจะเลือกได้แค่รูนเดียวนะครับ แล้วก็ตัวของรูนฝั่งขวานะครับ หรือว่ารูนรองเนี่ย จะเลือกได้แค่สองอันเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะมีสามแถว แต่ก็หมายความว่าเราจะเลือกได้แค่สองอันเท่านั้นนะครับ อืม เห็นปะอย่างนี้นะ โอเค มาเจาะกันนะครับว่า Keystone แต่ละสีเนี่ยมีอะไรบ้าง ผมจะพูดแค่ Keystone นะ แล้วก็ส่วนเออ rune ฝั่งข้างล่างเนี่ยผมขอไม่พูดถึงละกันนะ Precision rune สีเหลือง Keystone ตัวแรก Press the Attack การโจมตีแชมเปี้ยนซ้ำกัน สาม ครั้ง จะทำให้ศัตรูตัวนั้นติด Adaptive Damage Adaptive Damage คือการสร้างความเสียหายแบบตัวละครเราเนี่ย เป็นตัวละครประเภทอะไรก็จะความเสียหายนั้นเลย กายภาพก็จะออกแบบกายภาพ เวทก็จะออกแบบเวทนะครับหนึ่งครั้ง อ่ะ แล้วก็หลังจากที่แต้มแตกไปแล้ว ตัวละครตัวนั้นจะได้รับความเสียหายแรงขึ้นในระยะเวลาสั้นๆนั่นเอง Lethal Tempo ทุกการโจมตีใส่แชมเปี้ยนศัตรูจะเพิ่ม stack ความเร็วโจมตีให้กับเรา ซึ่งเมื่อ stack เต็มหก stack นะครับ จะได้รับความสามารถพิเศษอีก สอง ส่วนคือระยะโจมตีที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ปลดเพดาน limit ความเร็วโจมตี ตรงนี้หมายความว่าเราจะสามารถตีทะลุเกจ สองจุดห้า หน่วยต่อวินาทีได้นะครับ ตัวที่ สาม คือ Fleet Footwork เมื่อเราเดินนะครับจะได้รับ Stack Energy และเมื่อ Stack เต็ม หนึ่งร้อย การโจมตีปกติครั้งถัดไปของเราจะ heal แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับตัวละครเรานั่นเองรูนสุดท้ายคือ Conqueror ทุกการโจมตีใส่ศัตรูนะครับจะเพิ่ม stack ให้กับเรา ซึ่ง stack ตรงนี้จะเพิ่มเป็นพลังโจมตีแทน โอเค แต่ว่าถ้าเราเป็นตัวละครตีไกลนะครับ การโจมตีปกติของเราเนี่ยจะเพิ่มแค่หนึ่ง stack เท่านั้นนะ แล้วก็เมื่อ stack เต็ม สิบสอง stack ปุ๊บเนี่ยจะได้รับ add-on ความสามารถเพิ่มเติมคือ heal ตามความเสียหายที่สร้างให้กับแชมเปี้ยนของศัตรู ประมาณนี้ Domination กันบ้างนะครับ Electrocute อืมเมื่อเราใช้ skill นะครับหรือโจมตีปกติที่ไม่ซ้ำกัน สาม ครั้ง จะสร้างความเสียหายแบบ Adaptive เพิ่มเติม หนึ่ง ครั้งเลย ตรงนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราไม่สามารถโจมตีปกติโจมตีปกติ แล้วก็โจมตีปกติอย่างเงี้ยสามครั้งติดเพื่อให้ Electrocute ลงได้ อ่ะ ประมาณนั้นนะ Predator rune นี้นะครับจะห้อยที่รองเท้า ซึ่งเมื่อเรามีรองเท้าปุ๊บจะสามารถกดใช้ rune ตัวนี้ได้ เมื่อเรากดใช้จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่อย่างมากเมื่อใส่แชมเปี้ยนศัตรู แล้วก็การโจมตีครั้งถัดไปของเราเนี่ยจะสร้างความเสียหายแบบ Adaptive เพิ่มเติมด้วยนะ Dark Harvest เมื่อเราโจมตีศัตรูที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะสร้างความเสียหายแบบ Adaptive เพิ่มเติม หนึ่ง ครั้ง หากเราทำการสังหารศัตรู ไม่จำเป็นต้องตัวที่เราสร้างความเสียหายเพิ่มเติมด้วย Dark Harvest นะ ใครก็ได้นะครับ จะ reset cooldown ของ Dark Harvest ทันที Hail of Blades เมื่อเราโจมตีปกติ การโจมตีปกติสองครั้งถัดไปจะเร็วขึ้นแบบมหาศาลแล้วกัน Sorcery ตัวแรกนะครับ ตัวของ Summon Early การโจมตีปกติหรือว่า skill ใส่ศัตรูจะปล่อยแมวออกไปสร้างความเสียหายเพิ่มเติม หรือหากเรา heal หรือโล่ให้เพื่อนนะครับ เพื่อนคนนั้นจะได้ Early ตัวนี้ไปสร้างโล่เพิ่มเติมให้กับเพื่อนคนนั้นด้วย Arcane Comet เมื่อเราใช้ skill ใส่ศัตรู skill นะครับ ไม่ใช่ตีปกตินะ จะยิงลูกบอลเวทมนต์ใส่ศัตรูเป็นความเสียหายแบบ เอ โอ อี หรือว่า Area of Effect เป็นวงกลมมาครับ Phase Rush เมื่อเราใช้ skill หรือโจมตีปกติที่ไม่ซ้ำกัน สาม ครั้ง จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่ม และก็จะต้าน slow ดูตัวที่สี่ Resolve กันนะครับ Keystone ตัวแรก Glance of the Undying ทุกๆ สี่ วินาทีในการต่อสู้นะครับ การโจมตีปกติครั้งถัดไปจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตาม Max เอช พี ของเรา แล้วก็ จะ heal แล้วก็เพิ่ม Max เอช พี ให้กับเราด้วยอ่ะ เออรุ่นนี้นะครับจะ หารนะครับ ถ้าสมมติว่าตัวละครนั้นเป็นตัวละครตีไกลนะ ความสามารถจะไม่ได้เต็มขั้นเท่าตัวละครตีใกล้แล้วกัน After Shock เมื่อทำการ ซี ซี นะครับ ซี ซี ทุกประเภทที่ไม่ใช่ Slow จะสร้างวง After Shock ที่ตัวละครเรานะครับ เราจะได้รับเกราะกับต้านเวทเพิ่มก็คือถึกขึ้นนั่นแหละ แล้วก็หลังจากเวลาผ่านไปกำหนดนะครับ เกราะนี้จะระเบิดออกสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทุกตัวที่อยู่ใกล้ๆนั่นเอง Guardian หากเพื่อนร่วมทีมมายืนใกล้เรานะครับ จะมีสัญลักษณ์ Guardian ขึ้น แล้วก็เมื่อศัตรูมาโจมตีเพื่อนเรา หรือว่าโจมตีเรานะครับ ตามความเสียหายที่กำหนดแล้วเนี่ย จะสร้างโล่กันความเสียหายนั่นเอง รูนสีสุดท้าย รูน Inspiration Keystone ที่หนึ่ง Glacial Augment การ ซี ซี นะครับ ที่ไม่ใช่ slow อีกแล้ว จะยิงลำแสงน้ำแข็งนะครับ ไปที่บริเวณนั้น สาม เส้นแชมเปี้ยนศัตรูที่อยู่ในวงนั้นนะครับ จะโดน slow แล้วก็จะทำให้ศัตรูสร้างความเสียหายได้เบาลงด้วย Unsealed Spellbook ในเกมเนี่ยเราสามารถเปลี่ยน spell ที่เรานำมาเริ่มตั้งแต่เริ่มเกมได้นะครับ แต่ว่ามีจำกัดนะ ไม่ได้เปลี่ยนตลอด สุดท้ายคือ First Strike การสร้างความเสียหายก่อนนะครับ ก็คือหากเราโดนโจมตีนะ รูนนี้จะติด cooldown เลยอ่ะแต่หากเราโจมตีก่อนนะครับ จะได้รับเงิน หนึ่ง ครั้ง ห้า บาทนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เราจะสร้างความเสียหายได้แรงขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้รับเงินเพิ่มเติมตามความเสียหายที่เพิ่มขึ้นตรงนี้ด้วย ส่วนรูนแต่ละรูนเนี่ยมีใครใช้บ้าง ผมขอแนะนำแค่ตัวละครที่ผู้เล่นใหม่สามารถเลือกได้แล้วกัน แปด ตัวใช่ไหม ก็จะมีมิฟอร์จูน มีลักซ์ มีแบรนด์ มีไซออน เออไม่มี มีดาเลียส มีมัสยี มีเคทลิน มีเอสเรียล แล้วก็จะมีทิสตาน่า แปด ตัว มาดูทางด้าน อ่า รูนเหลืองนะครับ พิเดแท็ก เอสเรียล อ่ะ มิฟอร์จูน ประมาณนี้ ไม่ประมาณนี้ มีแค่นี้แหละนะครับ เอสเรียลกับมิฟอร์จูน เทมโป ทิสตาน่า เคทลิน มัสเตอร์ยี ฟิฟเวิร์ก ในนี้ไม่มีแฮะ ในนี้ไม่มีนะครับ มีเคทลินนะอ่ะที่พอเล่นได้ พิซาน่าพอเล่นได้ Conqueror เอสเรียเล่นได้ ดาเรียส มัสยี อีโตคิว แบนเล่นได้ครับ ประมาณนี้แล้วกัน ตัวอื่น ตัวตัวอื่นไม่เล่นนะครับ พีเดเตอร์ไม่มีคนเล่นนะครับ ในแปดตัวนี้ไม่มีคนเล่นเลย ดาร์คเวทแบรนด์อ่ะแบรนด์เล่นได้นะครับ ลักเล่นได้ อ่า ใช่ ลักพอเล่นได้อยู่ เฮลเบดทิตาน่าพอเล่นได้ซัมมอนเออร์ลี่ ลักพอเล่นได้ ลักสาย เอนชันเตอร์เล่นได้นะครับซัมมอนเออร์ลี่ แบนพอเล่นได้ อาร์เคนคอเมต ลักลักเล่นหลักนะครับ เป็นรูนหลักของลัก ก็จะมีมิฟอร์จูนสายโป๊กเล่นได้ อ่า ใช่ เฟดรัส แต่ตัวนี้ไม่มีคนเล่นเฟดรัส อ่า รูนเขียว ไม่มีคนเล่นเลยสักคน เออ ไม่มีคนเล่นเลย แปดตัวละครตัวนี้ไม่มีใครเล่นรูนเขียวเลย เพราะแปดตัวนี้มันไม่มีแท้งอะเนาะ รูนฟ้าก็ ไม่มีเหมือนกัน อ่ะ รูนฟ้าไม่มีคนเล่นนะครับ แปดตัวนี้ไม่มีใครเล่นเลย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครที่ผู้เล่นใหม่สามารถหยิบมาเล่นได้เองนะครับ พร้อมกับผมใส่ไอเทมมิสติกเอาไว้แล้ว เพื่อเอาไว้บ่งบอกว่ารูนตัวนี้เอาไว้เล่นกับสายอะไรบ้างนะครับ อืม แต่มันจะมีตัวละครหนึ่งก็คืออาริเนาะ แต่ว่าผมมองว่าอาริเนี่ยมันยังดูเล่น ยากกับมันดูเข้าถึงยากอะถ้าเทียบกับตัวละครพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ดูในคลิปของเธอเองต่างหากแล้วกันนะ เราจะคลิปนี้ปล่อยนะครับ ผมจะพยายามทำ doc ให้เป็น doc เกี่ยวกับ lol เนี่ยแหละให้ผู้เล่นใหม่นะได้ดูนะครับ เพื่อประกอบการเล่นนิดนึงแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน See ya and have a nice day ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าของ bj bestjaeger ครับ